ผมได้สืบทอดมรดกร้อยพันล้าน บทที่ หกพันหนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด เย่เฉินไม่เคยรับรู้เรื่องเกี่ยวกับแบบจำลองของปัญญาประดิษฐ์มาก่อน แต่หลังจากได้ยินข้อเสนอแนะของหลินหวานเอ๋อ เขารู้สึกสนใจไม่น้อย พลังความสามารถยิ่งใหญ่ของ เอ ไอ ไม่เพียงเพราะมีสติปัญญาขั้นพื้นฐานและมีความคิดเชิงตรรกะเท่านั้น ที่สำคัญกว่านั้น มันอาศัยคอมพิวเตอร์ทรงประสิทธิภาพที่มีพลังการประมวลผลขั้นสูง มีการจัดเก็บข้อมูลจำนวนมาก ในขณะเดียวกันยังมีฐานความรู้ขนาดใหญ่และการคิดคำนวณที่ทรงพลัง ก่อนมี เอ ไอ หากต้องการให้คอมพิวเตอร์ช่วยคำนวณวิธีวงโคจรของดาวหาง คุณจะต้องรู้วิธีคำนวณวิธีการโคจรก่อน ค่อยใช้ภาษาคอมพิวเตอร์เขียนชุดคำสั่ง สอนคอมพิวเตอร์รู้ถึงวิธีคำนวณวิธีการโคจรของดาวหาง ใช้ซูเปอร์คอมพิวเตอร์เรียกใช้ซอฟต์แวร์ที่เขียน ป้อนข้อมูลที่เกี่ยวข้องทั้งหมดของดาวหาง ซูเปอร์คอมพิวเตอร์ค่อยสามารถคำนวณจนเสร็จสิ้นได้ แต่แบบจำลอง เอ ไอ มีการเรียนรู้และสั่งสมฐานความรู้ของมนุษย์อย่างต่อเนื่อง เรียนรู้วิธีคำนวณวิธีวงโคจรของดาวหางด้วยตัวเอง สามารถคำนวณวิธีขีปนาวุธข้ามทวีป หรือแม้แต่ลูกแบดมินตัน ดังนั้นจึงไม่ต้องสอนให้มันคำนวณในภาษาที่คอมพิวเตอร์เข้าใจ แค่บอกไป อยากรู้วิธีการโคจรของดาวหางดวงนี้ ตราบเท่าที่มันมีฐานความรู้มากเพียงพอ จะคำนวณผลลัพธ์ให้แก่คุณ ทั้งเรียบง่ายและตรงไปตรงมา เย่เฉินคิดไม่ถึง แบบจำลอง เอ ไอ ดีที่สุดในปัจจุบันจะเป็นกิจการของตระกูลราชาย เมื่อได้ยินหลินหวานเออกล่าวเตือน ภายในใจเขารู้สึกถูกล่อลวง แม้สิ่งนี้ถือได้ว่าเป็นหนึ่งในเทคโนโลยีล้ำสมัยที่สุดบนอินเทอร์เน็ต แต่ตราบใดที่สามารถมอบสิ่งที่ตระกูลราชัยต้องการ ย่อมแลกมาจากพวกเขาได้อย่างแน่นอน เมื่อคิดดังนี้ เย่เฉินจึงยิ้มพูดกับหลินหวานเออ ขอบคุณคุณหนูหลินที่พูดเตือนฉัน หลังจากการประกาศข่าวการกลับประเทศจีนของเป่าชวงสีทิศ ฉันคาดว่านายผู้เฒ่าตระกูลรอชัยต้องได้รับผลกระทบอย่างมาก เมื่อถึงเวลา จะให้เฮเลนาช่วยฉันขายยาเม็ดฟื้นหัวใจ หากยังไม่เพียงพอ ค่อยเปลี่ยนเป็นยาเม็ดฟื้นชีพ เมื่อถึงเวลานั้นต้องได้แบบจำลอง เอ ไอ มาแน่นอน เย่เฉินกล่าวเสริมว่า หากได้รับสิ่งนี้มา จะให้เฮเลนาเปิด shell company ติดตั้งเซิร์ฟเวอร์ในนอร์ดิก ทางหนึ่งสามารถหลีกเลี่ยงข้อห้ามของสหรัฐอเมริกา ในทางกลับกัน ยังสามารถหลีกเลี่ยงการลอบตรวจสอบอย่างลับๆจากสหรัฐอเมริกาได้อีกด้วย หลินหวานเออยิ้มพลางกล่าวว่า เมื่อพูดถึงเป่าชวงสีทิศ ตอนที่หนูเจียกำลังพูดคุยกับคุณชาย เหล่าซุนแจ้งว่า การประเมินที่เยียนจริงเสร็จสมบูรณ์ วัสดุสื่อกำลังส่งไปที่สถานีโทรทัศน์ คาดว่าจะออกอากาศภายในไม่เกิน ยี่สิบ นาที ตระกูลรอชัยลงทุนลงแรงไปมากเพื่อกักสิ่งนี้ในนิวยอร์ก เมื่อข่าวแพร่ออกไป คาดว่าพวกเขาและอูเฟยเยี่ยนต้องรู้สึกล่มสลาย เย่เฉินกล่าวว่า ตอนนี้ไม่อาจทราบสถานการณ์ปัจจุบันของอูเฟยเยี่ยน แต่เธอต้องมีเรื่องไม่อาจเข้าใจได้ หนึ่งคือ เธอไม่รู้ว่าเฉินจือหมินตายหรือยังมีชีวิตอยู่ อีกอย่างคือ ไม่เข้าใจว่าเครื่องบินของเฉินจือหมินเป็นเรื่องราวใด ทั้งยังไม่รู้ว่าเป่าฉวงสี่ทิศอยู่ที่ใด ลินหวานเอ๋อกล่าวว่า หนูเจียคิดว่าเรื่องสำคัญที่สุดของอูเฟยเยี่ยนในเวลานี้ น่าจะเป็นการสืบเสาะสถานการณ์ของเครื่องบินลำนี้ เหตุผลที่สำนักงานความมั่นคงแห่งชาติสหรัฐอเมริกาเรียกเครื่องบินกลับมา สิ่งนี้ต้องได้รับการยุยงจากอูเฟยเยี่ยน นี่พิสูจน์ได้ว่า เธอมีความกังวลอย่างยิ่ง ต้องการตรวจสอบสถานะของเครื่องบินลำนี้ เย่เฉินถามเธอว่า เครื่องบินจะลงจอดที่ไหน ลินหวานเอ๋อกล่าวว่ากำหนดให้ลงจอดที่สนามบินเล็กๆแห่งหนึ่งใกล้ชายแดนสหรัฐแคนาดา ห่างจากนิวยอร์กประมาณ สี่ร้อย กิโลเมตร สี่ร้อย กิโลเมตร เย่เฉินย้ำคำพูด สายตามองดูเวลาอีกครั้ง พูดว่า หากต้องการไปถึงที่นั่นก่อนที่เครื่องบินจะลงจอด อูเฟยเยี่ยนคงต้องใช้เฮลิคอปเตอร์ ใช่ ลินหวานเอ๋อกล่าวว่า นอกจากเฮลิคอปเตอร์ ไม่มีวิธีอื่นไปถึงที่นั่นได้ตามกำหนด บทที่ หกพันหนึ่งร้อยหกสิบสอง เย่เฉินยิ้ม พูดว่า เฮลิคอปเตอร์ลำนั้นเพียงเข้าคิวรับการตรวจสอบ ก็เพียงพอที่ทำให้เธอต้องกระอักเลือด ขณะที่พูดเช่นนี้ เขากล่าวเสริมว่า ฉันคาดว่าเมื่อข่าวเผยแพร่ออกไป เธอยังไม่ออกจากนิวยอร์ก ลินหวานเอ๋อพลันตั้งคำถามขึ้นมา คุณชาย ควรชะลอการเผยแพร่ข่าวออกไปดีหรือไม่ปล่อยให้อูเฟยเยี่ยนทุ่มเทพละกำลังทั้งหมดรีบเร่งไปที่นั่น ให้เธอได้รับรู้อย่างแท้จริง การตักน้ำด้วยตะกร้าไม้ไผ่หมายความว่าอย่างไร เย่เฉินถอนหายใจ แน่นอนฉันย่อมต้องการ เพียงแต่ด้านเวลาไม่รู้ว่าเหมาะสมหรือไม่ หากเครื่องบินมาถึงแต่อูเฟยเยี่ยนยังไปไม่ถึง แต่กลับทราบก่อนว่าไม่มีสิ่งผิดปกติใดน่าสนใจ ลินหวานเออยิ้มพลางกล่าวว่าเครื่องจะลงจอดในอีกหนึ่งชั่วโมง สำนักงานความมั่นคงแห่งมาตุภูมิเดิมพันด้วยความเสี่ยงครั้งยิ่งใหญ่ ต้องทำการตรวจสอบเครื่องบินอย่างละเอียดจนไร้ข้อกังขา เครื่องกัปสตีม จี หกห้าศูนย์ แม้ขนาดไม่ใหญ่มาก แต่ยังยาวกว่า สามสิบ เมตร ไม่อาจตรวจสอบได้ภายในไม่กี่ชั่วโมง หากรวมเวลานี้ เพียงพอจะให้อูเฟยเยี่ยนมีเวลาบินจากนิวยอร์กแน่นอน หลังจากพูดจบลินหวานเออพูดเสริมว่าคงจะดีหากมีวิธีทำให้อูเฟยเยี่ยนขัดแย้งกับสำนักงานความมั่นคงแห่งมาตุภูมิ เย่เฉินฝืนยิ้มกล่าวว่าความแข็งแกร่งของอูเฟยเยี่ยนเหนือกว่าฉันมาก หากเธอเข้าไปใกล้เคียงบริเวณสนามบินได้จริง จะต้องใช้พลังวิญญาณเพื่อยืนยันว่าเป่าฉวงสี่ทิศอยู่บนเครื่องบินลำนั้นก่อนลงมือ เธอจะไม่ดำเนินการอย่างหุนหันพลันแล่นแน่นอน นี่เป็นเรื่องจริง หลินหวานเออกล่าวด้วยรอยยิ้มสดใส อยากให้คุณชายพิจารณาให้ครอบคลุมมากขึ้น หากสามารถบังคับให้เธอวิ่งวุ่นวายเพิ่มอีก สี่ร้อย กิโลเมตร คงจะทำให้จิตใจของเธอพังทลายมากขึ้นอย่างแน่นอน นั่นก็ใช่ เย่เฉินพูดด้วยรอยยิ้ม ก่อนอื่น ฉันจะให้สตีฟรอชัยขอข้อมูลเฮลิคอปเตอร์ที่ถูกตรวจสอบ ดูว่าอูเฟยเยี่ยนอยู่ในกลุ่มนั้นหรือไม่ หากเป็นเช่นนั้นเรื่องราวก็ง่ายดาย เราจะรู้เวลาที่เธอถูกปล่อยตัวจนเวลาที่เธอบินไปถึง สามารถคำนวณเวลาดีที่สุดที่จะออกข่าวได้ ลินหวานเออพูดอย่างยินดี นั่นยอดเยี่ยมมาก ขอให้คุณชายเป็นผู้สั่งการ หนูเจียจะรอที่จินหลิง เมื่อคุณชายคิดว่าเวลาเหมาะสมให้แจ้งมา หนูเจียจะให้เหล่าซุนออกข่าวอย่างช้าไม่เกิน หนึ่งถึงสอง นาที หลังจากพูดจบ ลินหวานเออรู้สึกมีความสุขอย่างมาก พูดด้วยใบหน้ายิ้มแย้ม เมื่อคิดว่าอูเฟยเยี่ยนจะล่มสลายในอีกไม่ช้า หนูเจียมีความสุขอย่างยิ่ง เย่เฉินยิ้มพูดว่า คุณวางใจได้ เมื่อเธอรู้ว่าเป่าฉวงสี่ทิศกลับคืนจีน คงตระหนักได้ว่าเฉินจือหมินและจงหยงต่อตายไปแล้ว ในใจของเธอต้องเกิดความสงสัยในชีวิตอย่างแน่นอน คิดว่าตลอดชั่วชีวิตนี้ เธอต้องไม่เคยเสียใจขนาดนี้มาก่อน ลินหวานเออกล่าวด้วยรอยยิ้มที่สดใสราวดอกไม้เบ่งบาน อูเฟยเยี่ยนไล่ล่าหนูเจียมานานปี ทำให้หนูเจียต้องทนทุกข์มาหลายปี ในที่สุดก็ถึงคราวของเธอต้องลิ้มรสความเจ็บปวดบ้าง จากนั้นเธอกล่าวเสริมว่า คุณชาย หนูเจียจะรอฟังข่าวของคุณชายที่นี่ ได้ เย่เฉินเห็นด้วยทันที หลังจากวางสาย เขาเดินออกจากห้องของเฮเลนาทันที ตรงไปห้องส่วนที่สตีฟและโจเหลียงหยุนพักอยู่ เวลานี้สตีฟเริ่มรู้สึกร้อนใจอย่างยิ่ง เขากำลังคำนวณเวลาที่เป่าชวงสี่ทิศออกจากสหรัฐอเมริกา คิดว่าน่าจะเดินทางถึงประเทศจีนนานแล้ว เขายังหวังว่าเมื่อข่าวนี้เผยแพร่ออกมา ข่าวร้ายของครอบครัวตนเองจะถูกส่งมาจากนิวยอร์ก แต่หลังจากรอและรอยังคงไม่มีการเคลื่อนไหวใด สตีฟอดที่จะรู้สึกหงุดหงิดและกังวลใจไม่ได้ เมื่อเย่เฉินเคาะประตูเดินเข้ามา เขาแทบรอไม่ไหวที่จะเดินเข้าไปหา ถามว่า คุณเย่ เป่าชวงสี่ทิศควรกลับถึงประเทศจีนแล้วไม่ใช่หรือ ทำไมยังไม่มีข่าวออกมา เย่เฉินยิ้มเล็กน้อยกล่าวว่า คุณวางใจได้ แม้สิ่งนี้จะเดินทางถึงประเทศจีน แต่ยังต้องได้รับการประเมินโดยผู้เชี่ยวชาญจากรัฐบาลอย่างเป็นทางการ ท้ายที่สุด นี้เป็นเหตุการณ์สำคัญที่จะประกาศต่อโลกภายนอก จึงต้องมั่นใจว่าเรื่องทุกอย่างไม่ผิดพลาด นอกจากนี้ยังต้องจัดเตรียมเนื้อหาที่จะออกอากาศทางสถานีโทรทัศน์ ทั้งหมดล้วนต้องใช้เวลา สตีฟพยักหน้าอย่างรวดเร็ว พูดว่า คุณพูดถูก สิ่งเหล่านี้ต้องใช้เวลา แต่คุณคิดว่าข่าวจะออกมาได้เมื่อใด เย่เฉินคิดอยู่ครู่หนึ่งตอบว่า ฉันคาดว่าใช้เวลาอีกไม่เกิน สองสาม ชั่วโมงน่าจะเพียงพอ ตกลง สตีฟมองดูเวลาพูดโดยไม่รู้ตัว สองสาม ชั่วโมงไม่นับว่านานเกินไป ในเวลานี้เย่เฉินถามเขาว่าจริงสิสตีฟคุณช่วยฉันหาข้อมูลเฮลิคอปเตอร์ที่ถูกตรวจสอบในวันนี้ได้ไหมสตีฟพยักหน้าไม่มีปัญหาครอบครัวของน้องชายสี่ของฉันดูเหมือนจะเป็นผู้ดูแลจุดตรวจเฮลิคอปเตอร์ฉันจะรีบติดต่อขอข้อมูลมาเย่เฉินถามเขาว่าน้องชายสี่ของคุณเชี่ยวชาญเรื่องอินเทอร์เน็ตหรือไม่สตีฟพูดว่าเขารู้แต่เรื่องไร้สาระลูกชายของเขาสิเก่งมากขณะที่พูดเขานึกถึงเรื่องบางอย่างรีบพูดว่าใช่แล้วลูกชายของเขาเป็นรุ่นน้องแม่ของคุณเขายึดถือแม่ของคุณเป็นแบบอย่างลงทุนบริษัทหลายแห่งในซิลิคอนแวลลีย์แต่ดูเหมือนไม่มีบริษัทใดแข็งแกร่งเย่เฉินกล่าวว่าเขาน่าจะลงทุนบริษัทที่พัฒนาปัญญาประดิษฐ์คุณเคยได้ยินเรื่องนี้บ้างไหมไม่สตีฟส่ายศีรษะพูดอย่างไม่คิดอะไรฉันไม่มีความสนใจแนวคิดเช่นอินเทอร์เน็ตเมื่อไม่นานมานี้มาร์คสร้างเมตาเวิร์สขึ้นมาเขาตื่นเต้นมากรีบมานำเสนอให้รู้จักแต่ฉันรู้สึกสิ่งนี้เหมือนของเด็กเล่นยังดีไม่เท่าเกมด้วยซ้ำต่อมามีคนบอกฉันว่าสิ่งนี้คือ เอ ไอ แต่ฉันไม่คิดจะสนใจด้วยซ้ำเย่เฉินยิ้มเล็กน้อยพูดว่า เอ ไอ ที่คุณไม่คิดจะสนใจสิ่งนี้เกือบจะแย่งตำแหน่งทายาทของคุณไปตอนนี้พวกเขากำลังรวม เอ ไอ เข้ากับระบบตรวจสอบช่วยคัดกรองเฮลิคอปเตอร์ทั้งหมดที่เข้ารับการตรวจสอบเป็นการเปิดแนวคิดใหม่ที่สำคัญมากคาดว่าอีกไม่นานพวกเขาจะรวม เอ ไอ เข้ากับสิ่งต่างๆทำให้รูปแบบดั้งเดิมมีประสิทธิภาพมากขึ้นเมื่อพูดถึงจุดนี้เย่เฉินมองไปยังสตีฟพูดอย่างจริงจังสตีฟคุณต้องขอบคุณฉันอย่างมากหากฉันไม่ลงทุนเสี่ยงครั้งใหญ่ส่งเป่าฉวงสี่ทิศออกจากนิวยอร์กกลับประเทศจีนสุดท้ายผู้ที่พบมันไม่ใช่คุณอย่างแน่นอนแต่เป็นลูกชายน้องชายสี่ของคุณเมื่อถึงเวลานั้นคุณจะไม่ใช่ทายาทของตระกูลอีกต่อไปคุณเป็นได้เพียงลุงใหญ่ของทายาทเท่านั้น